ความบังเอิญมีอยู่จริง หน่อยบุษกรกำลังเซลฟี่ที่ญี่ปุ่น ไอซ์อภิษฎาอุ้มท้องเดินผ่าน สามีก็หล่อน่ารัก ยกครอบครัวไปอยู่ที่ญี่ปุ่นกันช่วงนี้ค่ะสำหรับหน่อยบุษกร พร้อมด้วยพระเอกเคนธีรเดชสามี และน้องคุณน้องจูน ลูกชาย พร้อมหน้ากันแบบแฮปปี้กับทั้งอากาศเย็นสบาย และบรรยากาศที่ญี่ปุ่น ด้วยทุ่งหญ้าป่าเขาที่ดีงาม โดยหน่อยบุษกรลงภาพน่ารักของครอบครัว ทั้งคุณสามีแล้วก็ลูกชาย บันทึกภาพมุมสวยๆกับธรรมชาติกันแบบรัวๆในโซเชียล มีทั้งเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์เห็นแล้วอยากไปบ้างเลย แต่ล่าสุดค่ะ อะไรจะบังเอิญกันขนาดนี้ เมื่อหน่อยบุษกรขณะถ่ายภาพเซลฟี่กับลูกชายอยู่ เห็นมีหน้าหญิงสาวเข้าเฟรมมาด้วย แต่ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นว่าที่คุณแม่คนสวย ไอซ์อภิษฎา อุ้มท้องมาเที่ยวกับสามี โดยหน่อยได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ความบังเอิญมีอยู่จริง กำลังเซลฟี่ พี่ก็โดนเรียก ไม่คิดว่าจะเจออภิษฎา เพิ่งเห็นในรูปแรกมีเดินผ่าน คนท้องน่ารักมาก ยินดีด้วยนะ ปลอคุณสามีก็หล่อน่ารักมากเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ